การพัฒนาทักษะความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์ ในกิจกรรม การจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย สู่ห้องเรียนดิจิทัล ตามนโยบายทางการศึกษา Anywhere Anytime โรงเรียนบ้านหัวถนน อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร แนวทางการประเมินระดับนานาชาติ PISA หรือ โปรแกรมประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากล Program for International Student Assessment ด้านคณิตศาสตร์ เป็นการวัดความสามารถของนักเรียนอายุ สิบห้า ปี ในการนำความรู้ทางคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้แก้ปัญหาในชีวิตจริง โดยเน้นการคิดวิเคราะห์และการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์มากกว่าการท่องจำสูตร นอกจากนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า จะมีการเพิ่มการประเมินด้านการเรียนรู้ในโลกดิจิทัล Learning in the Digital World กิจกรรมการเรียนรู้เรื่องการเช่า ดี วี ดี ลองดูนะคะ ไม่ยากเลย เรื่องราวต่อไปนี้ เกิดขึ้นในร้านเช่า ดี วี ดี และเกมคอมพิวเตอร์ ในชุมชนบ้านหัวถนน ตั้งอยู่ริมถนนปากน้ำชุมพรสายเก่า เจน เป็นพนักงานของร้าน ทอม เป็นลูกค้าร้านนี้ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว ร้านแห่งนี้ คิดค่าสมาชิกรายปี สิบ เซส ค่าเช่า ดี วี ดี สำหรับสมาชิก จะถูกกว่า ผู้เช่าที่ไม่ได้เป็นสมาชิก หนึ่งปีที่ผ่านมา ทอมสมัครเป็นสมาชิก จ่ายเงินทั้งหมด ห้าสิบสองจุดห้าศูนย์ เซส ซึ่งรวมค่าสมัครสมาชิกและค่าเช่า ดี วี ดี จำนวนหนึ่งในราคาสมาชิก ทอมกำลังคิดทบทวนเรื่องการต่อสมาชิกในปีถัดไป จึงเข้ามาปรึกษาเจนซึ่งเป็นพนักงานของร้าน เจนบอกกับทอมว่าเมื่อหักค่าสมาชิก สิบ เซส เงินที่เหลือจะเป็นค่าเช่า ดี วี ดี ในราคาสมาชิกแผ่นละ สองจุดห้าศูนย์ เซส หากทอมเช่า ดี วี ดี จำนวนเท่าเดิมในราคาปกติ สามจุดสองศูนย์ เซส ทอมจะต้องเสียเงินเป็นจำนวน เพื่อนๆ หาคำตอบได้ไหมคะ เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ และทอมเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิก แบบไหนดีสำหรับทอม อธิบายได้ไหมคะ